มีปัญหาเรื่องหัวเข่าเพราะสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยฝึกหนักความเสียวความเจ็บแป๊บแปลหรือมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กตลอด <ứng S 1> เวลานะคะก<ด>็คือบทเริ่มไ,ไม่ค่อยได้ยินละสวัสดีค่ะพบกับปรัถนามีวิชาหรือว่าดีเจครีมี่นะคะแล้ววันนี้นะคะม่จะพาคนไปพบกับบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลกกันเลยทีเดียวอยู่ที่แห่งนี้ละ สามารถพยอารุณค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของโรงยิมแห่งนี้นะคะในชมกันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพชรคาาหนายกรูปรอสุขภาพดีก็คนไทยที่มากความสามารถนอกเหนือจากการเป็นนักมวยยังเป็นทั้งนักแสดงและยังเป็นทั้งนักร้อง เชิญเลยครับค่ะว้าวฟิตหนุ่งฟิตเนสมีอันนี้เราก็เพิ่มอันนี้มาใหม่ไอปีหน้าผาแล้วก็นักมวยที่มีชื่อเสียงถ้ามาถในปัจจุบันที่แบบว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่สามารถ<ก>มีอะไรกันบ้างผมรุ่นแรกๆ<อ>ก็จะมีพวกเจริญพรเนี่ยก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นแชมป์อ้อมน้อยมีสักสองข้ามแชมป์มวยรอบ6-7รอบ แชมป์ออมน้อยด้วยสุขภาพดีแบบนี้นะคะมีเคล็ดลับอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปชมในช่วงหน้านะคะว่าพี่สามารถเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงที่เราอุออปยไว้เมื่อก่อนหน้านี้ไปชมกันเลยค่ะสักครู่เดียวเออคยได้ยินว่าพี่สามารถเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันอืมก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่าค่ะพอสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยคือเราฝึกหนะัก ก็จนมีเพื่อนเขาแนะนําให้ให้เรามารู้จักตัวนี้ฮะดีโมเน่เนี่ยดีโมเน่อันนี้เราเราก็กินฮะเราก็เริ่มลองกินดูรู้สึกว่าความเสียวความเจ็บแป๊บแป๊บหรือมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กตลอดเวลานะคะก็คือหมดไปตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยได้ยินแล้วเห็นผลแบบว่าชัดเจนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่คะผมว่าสองอาทิตย์ขึ้นนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสําหรับพี่สามารถพยักอรุณด้วยนะคะเพชรคาดนายโยขอบคุณค่ะ อยากมีสุขภาพที่ดีแบบนี้นะคะไม่ยากเลยดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยจนไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะอยากมีสุขภาพดีต้องรีบโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่อยู่ตรงด้านล่างนี้061-175-0878 นี้นะคะรวมไปถึงตัวแทนจําหน่ายทั่วประเทศค่ะอยากสุขภาพดีอยากไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมกระดูกต่างๆนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลย061-175-0878